ทำไมเราต้องเรียนรู้ทักษะทางการเงินที่จำเป็นตั้งแต่เด็ก 3 กุญแจสำคัญสู่คำตอบของสุขภาพทางการเงินที่ดี 1. สร้างวินัยทางการเงินที่ดี สามารถดูแลตัวเองได้ไม่เป็นภาระของครอบครัว รวมทั้งสามารถรับมือกับปัญหาทางการเงินได้ถูกวิธี 2. กำหนดเป้าหมายตัวเอง วางแผนทางการออมเงิน การใช้จ่าย และการลงทุนอย่างเหมาะสม 3. รู้ก่อน รวยก่อน และรู้เท่าทันเงินเฟ้อ ปัจจัยของการลงทุนหรือการออมที่สำคัญที่สุด คือเงินลงทุน ผลตอบแทน และเวลา โดยเวลาเป็นสิ่งที่เราควบคุมไม่ได้ เพราะยิ่งเราให้เวลาในการลงทุนมากเท่าไหร่ ผลตอบแทนจากดอกเบี้ยทบต้นก็จะทวีมากขึ้นเท่านั้น ดังนั้นหากเราเริ่มออมหรือลงทุนก่อน เราก็จะได้เปรียบ แต่อย่างไรก็ตาม เราต้องบริหารเงินที่ได้มาให้ชนะเงินเฟ้อด้วยนะครับ OKMD ชวนเยาวชนคนรุ่นใหม่ ร่วมกระตุกต่อมความรู้ทางการเงินและการลงทุน โดยเล่าใหม่ในรูปแบบสื่อที่เข้าใจง่าย อัดแน่นด้วยเนื้อหาสาระทางการเงินการลงทุน ในเรื่องรายได้ รายจ่าย การออม การลงทุน การแก้หนี้ ภัยการลงทุน และ TIPS ความรู้อีกมากมาย ทุกท่านสามารถติดตาม Content ดีๆ ผ่านช่องทางต่างๆ Facebook Fanpage กระตุกต่อมคิดกับ FinLab และ TikTok finlabforfun